เทวดาฟ้าดินมีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกมีจริง ขอวิงวอนเถอะนะ ให้ส่งพี่พลกลับมาด้วย พี่พลคะ โปรดจงรู้ไว้ อะไรที่หนีทำไม่ดีต่อพี่ ขอให้พี่พลยกโทษให้หนีด้วย พี่พลอยู่ที่ไหนคะ กลับมาหาหนีด้วย พี่พล แม่กาเอิ้นไม่รู้แต่ว่าถ้าแม่กาที่เรานี่เต้นได้ตลอด เหยียดแม่ การเดินตามมาคนมันต้องถึงกล้องมันไม่ถึงกล้องมันไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม อ้า อ้าน้องพ่อเด้อ อ้า อยู่ไหนวะ เนี่ยพี่คิดถึงน้องพลจังเลยนะ ไปจากนี้วะรถตกไหม เดือนจ๋าเดือนยามเจ้าเรือนเอา พอเราจะมึงมาต่างกู ไอ้นี่ต่างใกล้ ต่างกู ตกลงกันแล้วว่ากูมาต่างนี้มึงไปต่างนู้น แต่ปันเปลือกไอ้มาจ้องลงต่างกูแล้วก็ว่าแยกคนละต่าง แต่ปันเปลือก <laughs> เย็นแม่ต้องใจตึงก้อง กินเหล้าไอ้เราเออ เราตกลงกันว่าตอนตีตามหาน้องพ้นแหละปันเปลือกมึง อ๋อมึงมันไม่ชัดเจนแล้วมึงไม่รักเพื่อนจริงกูไม่มีคำว่าไม่รักจริงเดี๋ยวมึงอย่าแลกงานอะไรอย่าที่แม่ดินปั้นกันเลยวะ มึงอย่าแลกงานกูไม่ปลื้ม โอ้ลูกเอา แล้วอย่ามาตั้งเดียวกันแล้วตอนนั้นมันตีจวนลอยน้อย เดี๋ยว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  นี่ตาก ตากว่ากระตุกนี่กูตากว่ากระตุก นี่กันตากว่ากระตุกวันนี้กูรู้สึกไม่ดีอ่ะ นี่เป็นห่วงน้องพ้นเพิ่มก็เป็นดาวีกุลหัวโด เพิ่มดาวีกุลแล้วเดินมาตั้งกูให้ตอนนี้เราได้ตากันเรากับน้องพ้น ก็บอกโบราณบอกไว้ว่าขวาลายใจดีอ่ะเจง เออนี่ตากว่าตุกแสดงว่าไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ช่วยแล้วขวาลายใจดี ก็บอก ขวาลายใจดีดีปลีแยงงูดีปลีแยงงูไม่เกี่ยวแต่ว่าขวาลายใจดี ก้อยเป็นคนกำหนด โบราณก็บอกไว้ว่าว่าลายใจดีเออเชื่อว่าจ้ะ กูมาเชื่อก้อยไอ้ กูถ้ามึงว่าก้อยแรงว่าว่าลายใจดี ฮะ โบราณ เอาอะไรไปวัด เจ็ดแนวจันเนี่ยไปวัดพอแล้วนะ มึงไปทางนั้น แต่กูไปทางนี้ แยกกันย้ายไปคนต่าง นี่เราต้องลงกันเลยว่าจะม่วงเรามาเจอกันที่เดิม เราสัญญากันตรงนี้เลยมึงอย่าเจ๊ไอ้ นี่มึงกินเหล้าทำได้เจ๊ไอ้ทำได้ไม่เดียม แลกกันแล้วคำพูดเป็นคำพูด เราลูกผู้ชายเราจริงจัง มึงก็ มึงก็รักน้องพลไม่นอนไปว่ากูเลยเป็นปลื้อแกเมา เรื่องเมาเป็นเรื่องธรรมชาติยี่แม่มเจ็ด อยากคุยเลย โอ้มึงตามมาช่วย ว่าจ้า เล่นกันเล่นนะไม่ต้องคุยเอาละเอา ปั้นปลื้อแกเล่นไม่หลกว่าง เหยียดดิแม่ม มึงอยากให้ไอ้แดงอ๋อแล้วมึงไอ้จอมใหญ่มามึงอยากได้ละไอ้ไอ้ จันไอ้ ไอ้แดงเหยียดแม่แล้วว่าไม่แล้วกูเหยียดดิมันเหยียดแม่เหยียดไม่ต้องแดกแล้วมึงอัน จำเปรตเปรตแล้วว่าไม่ กูไม่แรงไงกับมึงมึงไปหาหนึ่งคนไปต่างกันเร็วๆอย่าจ้าก่อนนี้กูจัดดนตรีก่อน ว่าจ้า ไม่ตายเจ๋งหยุดมา ตานุ้ย เอา น้องป้อนไอ้ป้อนกินตั้งน้องป้อนเลยปั้นปลื้อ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 ตามก่อนตานุ้ย